ในคืนหนึ่งก่อนวันออกพรรษา หลวงปู่ศิลา พระอริยเจ้าผู้มีญาณหยั่งรู้ได้ปรากฏนิมิตอันยิ่งใหญ่ เป็นนิมิตที่ท่านกล่าวว่าจะเปลี่ยนชีวิตของคนบางคนโดยสิ้นเชิง และในนั้นมีชื่อของคนที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือรวมอยู่ด้วย หลวงปู่เล่าไว้ในนิมิตว่า ท่านเห็นแสงสีทองพุ่งขึ้นจากดิน คล้ายเปลวไฟแห่งบุญที่ลุกโชติช่วง แสงนั้นไม่ใช่ของใครอื่น แต่มาจากผู้ที่เคยสร้างบุญใหญ่ไว้ในอดีตชาติ บุญนั้นกำลังจะมาส่งผลในคืนออกพรรษานี้ หลวงปู่กล่าวว่า คนที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือ เหมือนตราแห่งเทวดา คือผู้ถูกเลือกจากสวรรค์ ชีวิตของเขาจะมีทั้งบททดสอบและพรอันยิ่งใหญ่ แต่ในออกพรรษาปีนี้ ฟ้าจะเปิดทางให้เขารับพรแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่า ในช่วงออกพรรษานี้ พลังบุญจะหมุนเข้าหาคนที่มีลายกากบาทโดยเฉพาะ ผู้ใดที่ศรัทธาทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและจุดประทีปถวายพระในคืนวันออกพรรษา จะเป็นการเปิดทางบุญทองคำที่รอคอยมาหลายชาติ หลวงปู่ยังได้กล่าวคำหนึ่งที่ทำให้ลูกศิษย์ขนลุกไปทั้งศาลา บุญของเจ้ามิได้หายไปไหน แต่รอวันที่ฟ้าจะเปิดทางให้มันคืนกลับมา และปีนี้คือปีแห่งการกลับคืนของบุญนั้น คำเตือนจากนิมิตหลวงปู่ ในนิมิตนั้น หลวงปู่เห็นเทวดาหลายองค์ ถือพานทองมาวางไว้ตรงหน้าคนที่มีกากบาทกลางมือ แต่มีบางคนที่กลับหันหลังให้พานทองนั้น เพราะจิตอย่างเศร้าหมอง หลวงปู่จึงกล่าวเตือนว่า อย่าปล่อยให้ใจหม่นหมองในวันบุญใหญ่ เพราะจิตของเจ้านั่นแหละ จะเป็นประตูเปิดหรือปิดโชคลาภเอง ดังนั้น ช่วงนี้ใครที่มีลายกากบาท อย่าโกรธ อย่ากังวล อย่าพูดลบ ให้หมั่นสวดมนต์ และตั้งจิตอธิษฐานขอบุญจากฟ้า เพราะพลังของออกพรรษาจะเปิดเพียงเจ็ดวันหลังจากนั้นเท่านั้น วิธีเปิดรับพลังบุญออกพรรษาที่หลวงปู่ศิลาแนะนำ หลวงปู่สั่งไว้ว่า หากอยากให้บุญส่งผลเร็ว ให้ทำสามอย่างนี้ในช่วงออกพรรษา หนึ่ง ถวายเทียนหรือหลอดไฟเก้าดวงแก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตจากความมืดสู่ความรุ่งโรจน์ สอง ทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เก้าตัว เช่น ปลา เต่า หรือนก เพื่อปลดพันธนาการกรรมเก่าที่เคยพันธนาการจิตใจไว้ สาม ตั้งจิตภาวนาในคืนวันเพ็ญออกพรรษา ให้ภาวนาในใจว่า ขอให้บุญเก่าของข้าพเจ้าจงส่งผลในชาตินี้ ให้ข้าพเจ้ามีปัญญา มีทรัพย์ มีทางแห่งความสุขความเจริญ ดูดั่งแสงแห่งพระจันทร์ในคืนเพ็ญ หลวงปู่ศิลาท่านยังได้กล่าวเสริมว่า เมื่อทำบุญแล้วอย่าไปเฝ้ารอผล แต่ให้เชื่อเหมือนเชื่อว่า ฟ้าจะสว่างในตอนเช้า บุญจะส่งผลเมื่อถึงเวลาของมันเอง และสำหรับคนมีกากบาทกลางมือ เวลานั้นมาถึงแล้ว ปาฏิหาริย์ของผู้ศรัทธา มีลูกศิษย์หลายคนของหลวงปู่ที่มีกากบาทกลางมือ เล่าตรงกันว่า หลังทำบุญตามที่ท่านบอก มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับชีวิตภายในไม่กี่วัน บางคนฝันเห็นแสงทอง บางคนได้เงินก้อนโดยไม่คาดคิด บางคนได้งานใหม่ ได้โอกาสทางธุรกิจ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ มีคนหนึ่งบอกว่า เลขที่เคยฝันไว้ตรงกับรางวัลใหญ่ หลวงปู่เพียงยิ้มแล้วกล่าวว่า ไม่ใช่เพราะดวงดี แต่เพราะบุญถึงเวลาให้ผลต่างหาก คำสอนสุดท้ายของหลวงปู่ศิลา ก่อนที่ท่านจะออกจากสมาธิในนิมิตนั้น หลวงปู่กล่าวประโยคสุดท้ายว่า ผู้มีลายกากบาทกลางมือ คือผู้ถือกุญแจแห่งปาฏิหาริย์ หากรู้จักใช้กุญแจนั้นไขประตูบุญ จะพบทรัพย์มหาศาลที่ตนเองเคยสร้างไว้ในอดีตชาติ ดังนั้น ในคืนออกพรรษานี้ ขอให้ทุกท่านที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือ ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป จุดธูปเก้าดอก แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอรับพลังบุญแห่งออกพรรษา ขอให้เส้นทางชีวิตสว่างไสวด้วยบุญเก่าที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้ ขอให้ข้าพเจ้ามีโชค มีลาภ มีทรัพย์ และเป็นผู้ใช้บุญนั้นไปในทางที่ถูกต้อง ออกพรรษานี้จงเชื่อเถิดว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้อยู่ที่ใครอื่น แต่อยู่ในมือของคุณเอง กากบาทบนฝ่ามือคือเครื่องหมายแห่งบุญ และหลวงปู่ศิลาได้เปิดประตูบุญนั้นไว้แล้ว เหลือเพียงคุณที่จะก้าวผ่านประตูนั้นด้วยศรัทธา
ใครที่ฟังคลิปนี้และแชร์ออกไปภายใน สามสิบ วินาทีต่อจากนี้ ขอให้บุญใหญ่เปิดทาง เงินหลักร้อยล้านหลั่งไหลเข้ามา โดยเฉพาะคนที่มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือของคุณ คำหนึ่งที่หลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีญาณล้ำลึกเคยพูดไว้ว่า คนมีลายมือกากบาท คือผู้ที่ถือกุญแจกรรมเก่าชั้นสูง เมื่อถึงเวลาที่ฟ้าเปิด เงินไม่ใช่แค่เข้ามา แต่พุ่งเข้ามาเป็นพายุบุญ ช่วงนี้เองตั้งแต่ดาวบุญใหญ่เคลื่อนตัวเข้าตำแหน่งวาสนาทอง หมอดูหลายสำนัก ทั้งสายพลังจิต สายโงเห้งและสายญาณพูดเหมือนกันว่า ช่วงท้ายปีนี้ ต้นปีหน้า คือช่วงที่คนลายมือกากบาท มีโอกาสถูกลอตเตอรี่ก้อนใหญ่ที่สุด ในรอบ สามสิบ ปี ไม่ใช่หลักล้าน ไม่ใช่สิบล้าน แต่เป็นหลักร้อยล้านขึ้นไป นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นคำบอกเล่าที่ซ้ำตรงกันจนน่าขนลุก ทั้งหมอปลาย หมอลักษณ์ หมอช้าง และพระอาจารย์สายอภิญญาหลายรูป หลายคนไม่รู้ว่า กากบาทบนฝ่ามือไม่ได้ขึ้นกับทุกคน มันเกิดขึ้นเฉพาะคนที่มีบุญเก่าแรงมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า กากบาทอาจอยู่ใกล้เส้นวาสนา อาจกลางฝ่ามือ หรือตัดกับเส้นสมาธิ หรือซ่อนอยู่ตรงโคนนิ้วโป้ง ในตำแหน่งของความรักและครอบครัว แต่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน หมอดูสายพลังยืนยันตรงกันว่า บุคคลที่มีสัญลักษณ์กากบาท มีพลังดึงดูดทรัพย์แบบพิเศษ และดึงดูดโชคลาภใหญ่ที่คนอื่นไม่มีวันได้ง่ายๆ มันคือสัญลักษณ์ของคนที่เคยทำบุญใหญ่ระดับสร้างเมือง เคยเป็นผู้ให้ เคยอุปถัมภ์ผู้อื่น เคยมีกรรมดีสะสมข้ามภพชาติ มีดวงถูกเลือกให้สำเร็จแบบก้าวกระโดดในชีวิตนี้ ช่วงที่หลายมือกากบาททำงานแรงที่สุด คือช่วงดาวบุญเปิด ซึ่งก็คือช่วงนี้แบบตรงเป๊ะ ทำไมช่วงนี้ถึงถูกทำนายว่าจะได้จับเงินหลักร้อยล้าน หมอดูสายญาณหลายท่านพูดเกือบเหมือนกันว่า มีรอยทางวาสนาเกิดขึ้นในดวงของคนลายมือกากบาท ลักษณะเหมือนช่องเปิดของโชคที่จะส่งเงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจารย์ท่านหนึ่งอธิบายว่า เหมือนคุณเดินมาถึงทางลัดที่มีแค่ไม่กี่คนในโลกนี้ที่จะได้เดิน และทางลัดนี้จะพาคุณไปหาทรัพย์มหาศาลแบบรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่คำทำนายออกมาว่า คนลายมือกากบาทมีโอกาสสูงมากที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ระดับ สามสิบ ถึง สามร้อย ล้านบาท ช่วงเวลาที่พลังโชคแรงที่สุดคือ ช่วงวันพระวันโกน ช่วงวันขึ้นเลขคู่ ช่วงคืนวันศุกร์ และช่วงที่คุณมีสัญญาณบางอย่าง เช่น คันมือข้างที่มีลายกากบาท ถ้าช่วงนี้คุณเจอเหตุการณ์ต่อไปนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ให้รู้เลยว่า บุญกำลังเปิด อยู่ดีๆ ก็เห็นตัวเลขซ้ำ เช่น ห้าห้าห้า เก้าเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฝันถึงเงิน ทอง งู พระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มือที่มีลายกากบาทอุ่นผิดปกติ คิดอะไรแล้วมีคนเอาเงินมาให้หรือใช้แล้วได้เงินคืนแบบไม่คาดคิด มีญาติผู้ล่วงลับมาเข้าฝัน ทั้งหมดนี้คือลางโชคก่อนโชคใหญ่ลง ในช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่า อะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวในชีวิต หมอดูหลายท่านบอกว่า คนลายมือกากบาทจะเริ่มมีช่องทางเงินแบบปาฏิหาริย์เข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ถูกหวยเลขที่ไม่คิดว่าจะถูก ได้เงินคืนจากเรื่องเก่า มีคนนำโชคมาให้แบบไม่ตั้งใจ หรือเจอเลขที่ทั้งวันตามติดคุณไปทุกที่ พลังโชคของคุณในช่วงนี้ จะพุ่งสูงสุดในช่วง ยี่สิบแปด วัน หลังจากฟังคลิปนี้ และโชคนี้ไม่ใช่โชคเล็ก แต่มันคือโชคแบบเปลี่ยนสถานะชีวิต จากธรรมดา เป็นมหาเศรษฐี จากติดลบ มีเงินไหลเข้ามาไม่หยุด จากไม่เคยถูกหวย ถูกครั้งเดียวรวยแบบตั้งตัวได้ทั้งชีวิต จากทำงานหนัก ไม่ต้องทำงานก็มีรายได้ เพราะช่วงนี้ลายมือกากบาทจะทำงานเต็มกำลัง เหมือนมีรหัสซึ้งของเงินหลักร้อยล้านถูกเปิดขึ้น เคล็ดลับเลขโชคร้อยล้านที่หมอดูดังแนะนำ หมอดูสายบุญให้เคล็ดลับไว้ตรงกันว่า ให้ใช้มือที่มีลายกากบาทเป็นตัวเปิดพลังโชค ทำง่ายมาก ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้ทำดังนี้ หนึ่ง มองที่ลายกากบาทบนฝ่ามือ สอง ตั้งจิตนิ่งๆ สิบ วินาที แล้วพูดในใจว่า ขอให้บุญเก่าของข้าพเจ้าเปิด ขอให้ลายมือกากบาทนำพาโชคลาภร้อยล้านในครั้งนี้ เคล็ดลับนี้พระอาจารย์สายยานบอกว่า เหมือนการกดปุ่มปลุกโชคที่ซ่อนอยู่ในดวงของคุณ อีกเคล็ดลับหนึ่งคือ เวลาซื้อลอตเตอรี่ ให้ใช้มือที่มีลายกากบาท หยิบใบที่รู้สึกร้อนหรือดึงดูดมากที่สุด บางคนใช้วิธีเอามือแตะที่แผง รอจนรู้สึกจี๊ดๆ แล้วดึงใบที่มือเลือกเอง หมอดูย้ำว่า คนลายมือกากบาทไม่ต้องเลือกเลขเอง เลขจะเลือกคุณเอง หากคุณคือคนลายมือกากบาท ขอให้คุณรับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเปิดในช่วงนี้ จงเชื่อในบุญเก่าของตัวเอง จงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณ และจงเชื่อว่าคุณคือหนึ่งในกลุ่มคนที่ฟ้าเลือกให้ได้รับทรัพย์หลักร้อยล้าน ไม่ใช่ทุกคนจะมีสัญลักษณ์นี้ และไม่ใช่ทุกวันที่จะเกิดช่วงโชคเปิดแบบนี้เช่นกัน ขอให้คนที่แชร์คลิปนี้ ในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ พบเจอเลขนำโชค เห็นลางดี มีคนยื่นโอกาสเงินก้อนใหญ่ให้ และขอให้คุณผู้มีลายมือกากบาท ได้จับเงินหลักร้อยล้านในงวดที่จะถึงนี้ สาธุ สาธุ สาธุ